รายการ Greenfarm variety ช่วงฟาร์มไกด์
ร่วมสนับสนุนโดย
โซโลกุญแจสารพัดล็อกเครื่องมือสารพัดช่างและสารพัดเครื่องมือสวน
ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุกใช้น้อยงามทนผลดก ค่ะท่านผู้ชมคะเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายแล้วค่ะเป็นช่วงเวลาของฟาร์มไกด์ดิฉันก็เดินทัวร์สวนพริกของน้องณจนเมื่อยแล้วก็เลยต้องมานั่งสนทนาตรงนี้ช่วงเวลานี้ค่ะเป็นช่วงที่จะมาดูเบื้องหลังแห่งแผนการจัดการผลิตพริกรวมไปถึงแผนการตลาดของเธอแผนในการปลูกพริกของณเนี่ยณสามารถปลูกได้ทั้งปีไหม
ไม่ค่ะ เพราะว่า
ฤดูไหนบ้าง
จะเริ่มทำต้นกล้าก็ประมาณเดือนพฤศจิกา
ค่ะ
หนึ่งเดือนต่อมาก็ปลูก
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็อีกสามเดือนต่อมาก็เก็บเกี่ยว
ค่ะ
ไปจนถึงกันยายนก็น้ำท่วม
อ๋อหมายถึงว่าเราต้องปล่อยให้น้ำท่วมใช่ไหม
มา ใช่ค่ะ ให้น้ำพอดีล้างล้างพื้น
อืมค่ะ
ไม้ไผ่ก็ล้างแปลงด้วยนะคะค่ะ
ค่ะซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นข้อดี
ข้อดีค่ะ เพราะว่าได้ชะล้าง
นะ อืม
สิ่งที่พวกสารเคมีอะไรพวกนี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ปล่อยท่วมอยู่นานแค่ไหน
ก็ประมาณหนึ่งเดือนค่ะ
ค่ะพอหลังจากน้ำท่วมเสร็จน้ำลด
ค่ะก็
วางแผน
วางแผนต่อเลยค่ะ ปรับสภาพดินเขาได้
อืม
เอาไอ้เรียกอะไรอะผานหก
ค่ะค่ะอ๋อต้องมาเอารถไถลงอีกนะคะ
ของรถไถลง ค่ะใช่ใช่ค่ะต้องไถเตรียมแปลงใหม่หมด
อืมเวลาเตรียมแปลงใหม่ในช่วงที่หลังกันยาแล้วเนี่ยยังไงพริกก็ยังยังเอากลับมา
พริกตอนนี้พริกยังไม่ทำค่ะ
ยังไม่ทำเอาพืชตัวอื่นมาแทรกก่อน
ค่ะต้อง ค่ะ พืชพวกกินใบกินหัว
อืมอืม
อย่างเช่นมันแก้วตะเภา
อืมอืมอืม
ก็กะหล่ำคะน้าชีหอม
ค่ะ
ต้นหอมพวกนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นถือว่าเรามีการปลูกพืชสลับในรอบปี
ค่ะ รอบปี
แผนการเริ่มต้นปลูกพริกที่บอกว่าเริ่มที่เดือนพยพฤศจิกายน
พฤศจิกาค่ะ
นั่นคือเริ่มเราเพาะกล้าไปก่อน
เพาะกล้าไว้แล้วค่ะ
แล้วก็ที่เห็นระยะปลูกอย่างนี้ก็คือต้องเอาต้นกล้ามันลงลงลงใหม่เลย
ใช่ค่ะ เพราะว่าไอ้ที่ว่างๆตรงนี้น่ะ
เออ
เมื่อก่อนมันจะเป็นคะน้ากะหล่ำ
อืมค่ะค่ะ
ตรงนี้จะเป็นคะน้ากะหล่ำหมดเลยนะคะ
จ้ะ
พอคะน้ากะหล่ำตั้งตัวได้ ก็จะเอาพริกมาลงตรงนี้
อืม ถือว่าไม่ปล่อยให้เวลามันมันละเลยว่าต้องรอให้เก็บคะน้าก่อนไม่ต้องเลย
ใช่ค่ะไม่ต้องไม่ต้องค่ะ
วางแผนควบเลย <chuckles>
ค่ะ เก็บ เก็บพวกผักกินใบเสร็จ
จ้ะ
หมดก็มาใส่พริกต่อ
มาใส่พริกพริกก็จะค่อยๆโตขึ้นมาทดแทนพอดีหลังจากที่เราเก็บเกี่ยวผักเสร็จ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะนี่คือการบริหารจัดการพื้นที่ที่เกิดประโยชน์สูงสุดเขาบอกน้องน้านี่เป็นคนที่รู้จักเลือกใช้ปุ๋ยอย่างถูกต้องเหมาะสมกับจังหวะความต้องการของพืชด้วยแล้วก็สังเกตเก่งด้วยเล่าให้ฟังนิดนึงสิเอาพริกก่อนวันนี้เอาพริก
ค่ะ พริกนะคะเริ่มเริ่มแรกก็เลยก็
อืม
ถ้าปลูกพริกทีแรกๆนะคะก็จะลงยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ด
อืม
โรยไป
หมายถึงว่าตอนที่เอาต้นกล้าลงแล้วอะเหรอ
ค่ะ ใช่ค่ะ ต้นกล้าลงแล้วได้ประมาณห้าวัน พริกจะเริ่มตั้งตัวได้
อ่า จ้ะเอายี่ห้าเจ็ดเจ็ด
ทีนี้ก็ เอายี่สิบห้าเจ็ดเเจ็ด ลงก่อน
จ้ะ
รอบที่สองก็สิบห้า
ค่ะ
สิบห้า
ผ่านมากี่วัน
ผ่านไปสิบห้าวัน
อ๋อ พอมันตั้งหลักได้ สิบห้า วัน เปลี่ยนสูตร
เปลี่ยนสูตรต้องดูด้วยนะคะว่ามันจะรับได้ไหม ถึงจะใส่
สังเกตว่ารับได้นี่นะ ตีความให้ฟังหน่อยสิ
สมมุตินะคะ ถ้ายอดมันตั้งใบตัวนี้ไม่เหี่ยว
อืม
หมายถึงต้นพืชพริกนี่เริ่มกิน
ได้ อืมกินอาหาร
เริ่มกินปุ๋ย เริ่มกินอาหารได้แล้ว
ค่ะ
พอผ่านไปอีกสิบห้าวันสองอาทิตย์ ก็ใส่สิบห้า
อืม
สามตัวเสมอ
อืม อืม
พอผ่านไปอีกสิบห้าวัน ก็ใส่อีกผสมอีกสูตรหนึ่งทีนี้ ต้องมียูเรียผสมด้วย
อืม อ๋อ
ค่ะผสม
เหตุผลคิดว่ายูเรียมันจะส่งเสริมอะไรบ้าง
จะมาเพราะว่าไนโตรเจนมันจะทำให้ขยาย สิบห้ามันก็มีไนโตรเจนเหมือนกันแต่ว่ามันไม่เท่ากับยูเรีย
ค่ะ ไม่ อืม
สูตรของไปของมันค่ะ
นี่ถือว่าได้ครบสูตรยังมี ยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ด ตอนแรก
ตอนแรกค่ะ
แล้วก็มีสูตร สิบห้า
สิบห้า
แล้วก็มียูเรีย สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ผสมในช่วงที่เราคิดว่าเราต้องการ
ใช่ค่ะ ต้องการ
เพิ่มลงครัวเขาเยอะๆหน่อยให้เขาดึงลูกเยอะๆ
ใช่ใช่บำรุงเขานิดนึง
จ้ะ
ทีนี้พอเริ่มออกดอกแล้วก็มีเมล็ดแบบนี้
อืม อืมอืม
เปลี่ยนสูตรแล้วนะ
อืม
เปลี่ยนสูตรแล้ว ตัวนี้มันจะไปสิบห้า สามตัว
อืม
สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด
อืม
แล้วก็แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่แต่ทุกครั้งต้องมียูเรียด้วย
อืม อื
อย่างละกระสอบค่ะ
มค่ะ ค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย อา อย่างกรณี สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด อยากรู้จริงๆเลยว่าเอามาให้กับ เอ่อ หน่วยพริกเนี่ย <chuckles> คิดว่ามันระยะนั้นมันเราต้องการ
เอาน้ำเอาน้ำหนักค่ะ
วัตถุประสงค์อะไร อ๋อ
น้ำหนักแล้วก็สีสัน
อ๋อ
ถ้าพริกเริ่มแก่เต็มที่ แต่ถ้าเจออากาศหนาว มันไม่มันไม่ไม่แดงนะคะ
อืม อืม
เราต้องเพิ่มสีสันให้มันค่ะ
อ๋อ สิบสามสิบ
เป็นความเชื่อส่วนตัว
ค่ะ ห้ามลอกเลียนแบบแต่ลอกเลียนแบบได้ <laughs> สิบสาม
ค่ะ เออได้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 
สิบสาม ยี่สิบเอ็ด นะบอกว่า โอ้โห ตัวนี้เพิ่มน้ำหนักพริกได้ดี
แปดยี่สี่ยี่สี่ด้วยค่ะ
เหรอคะ ทั้งสองสูตรนี้
ค่ะ ทั้งสองสูตรนี้เอามา
เคล้ากัน เคล้ากัน
เข้ากัน ใช่
แบ่งอัตราส่วน
ของที่ไร่ก็จะหนึ่ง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 ค่ะ
อืมค่ะ
หนึ่งกระสอบหนึ่งกระสอบหนึ่งกระสอบ
แล้วเอามาใช้กับทุกๆพันธุ์ของที่เราผลิตไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ เอามาใช้ทุกๆพันธุ์เลยเหรอถึงแม้อายุต้นเนี่ย
ถูกพันค่ะ
จาก สี่พัน เนี่ย มันเท่ากันหมดไหมที่จะเริ่มให้ ให้ ให้หน่วยพริกเราเนี่ย
ไม่ค่ะ
ใช่ไหม
ตัวนี้จะกินปุ๋ยเยอะกว่า
เออ ลูกผสม
ลูกผสมจะกินปุ๋ยเยอะ พวกนี้เขาออกลูกเยอะ
เออ
เขาก็ต้องกินเยอะ
แต่พัทลุงอะ
เมื่อ
เหลืองพัทลุง
ตัวนั้นเดี๋ยวนี้ยังไม่ให้ค่อยเยอะ เพราะว่าตอนนี้ไอ้เหลืองพัทลุงกับกะเหรี่ยง
ค่ะ อืม
จะลดไอ้ตัวไนโตรเจนลง
ลดจำนวน อ๋อเพราะ
เอาไอ้ตัวที่สูงสูง
อืม
ท้ายๆ
อืมเหตุที่คิดว่า
เพราะว่า
คิดยังไงทำไมถึงไม่ให้เขาไนโตรเจนเยอะ
เพราะว่ามันกำลังบ้าใบค่ะ
อ๋อ
ใบมันเยอะ
<chuckles> ค่ะ แต่ไอ้ตัวเนี้ยเห็นชัดๆเลยว่าหน่วยมันใหญ่มากเลยไอ้ตัวลูกผสมพริกขี้หนูลูกผสมเนี่ยใช่ไหมมันก็ต้องเติมให้มันเต็มกำลังอ่าครบสูตรแล้วเติมตัวหน้าเข้าไปอีก
ขี้หนูลูกผสมค่ะ ค่ะ อืมอืม ถ้า ถ้าช่วงพริกเป็นราคานะคะ เราสามารถจะใส่
อืม
ศูนย์ศูนย์หกศูนย์
อืมเข้าไปได้อีกนะคะ
ของ ใช่ค่ะของปุ๋ยไก่มุกเนี่ยได้ค่ะ
ค่ะแสดงว่าน้ามองว่าการยืดอายุในการเก็บเกี่ยวและการให้อาหารไปมันเป็นสูตรผสมผสานที่เราช่วยทำให้ผลผลิตเราเนี่ยมันมันยืดอายุให้ให้ดอกให้ผลเราได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราต้องฉลาดใช้
เกลือใบไก่มุก มันยืดได้ค่ะ ได้ค่ะ ใช่ค่ะ
อาหารให้กับเขา
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้นี่ถือว่าทำมาแล้ว
ทำมาแล้ว เมื่อก่อนจะเป็นคนที่ว่า ถ้าเอา สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด ก็จะเอาตัวเดียวไปเลย
อืม
ไม่ ไม่ผสมแต่ดีมาดูแล้วมันก็
ค่ะ
อ่ะ เอาตัวท้ายเยอะๆมาผสม
อืม
มันก็จะได้มีคาร์โบไฮเดรตเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง
ค่ะ
เพราะว่าช่วงนี้พริกมันต้องการน้ำหนัก แป้งมันต้องเยอะหน่อย
อืม อืมค่ะ
สีสันมันก็ต้องดีค่ะ
ค่ะ
ถ้า ถ้าสีไม่สวย มันราคาก็ไม่สวยด้วย
อืม
ต้องดูให้มันมีมันวาวด้วยค่ะ
ค่ะพี่ผ่านมาแล้วพี่สังเกตว่าตลอดทางเนี่ยมีเกษตรกรหรือคนที่ปลูกพริกเนี่ยตลอดเส้นทางมาเยอะพอสมควรที่บ้านกลางใหญ่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อยากรู้ว่าพวกเรารวมกลุ่มหรือว่ามีเป็นมีการสมานสามัคคีแลกเปลี่ยนความรู้อะไรกันอย่างนี้บ้างไหม
อ๋อค่ะ เป็นกลุ่ม
รวมกันเอง
ค่ะ รวมกันเองค่ะ เอา
หลวมๆ
รวมๆแล้วเป็นเพื่อนกันแล้วก็มาตั้งกลุ่มแล้วก็มาตั้งกลุ่มรวมกันในเฟซนะคะ
แต่เป็นเพื่อนกันเป็นหมู่มวลเป็นหมู่กันเป็นหมู่กัน เราเรียกกลุ่มนี้ว่า
กลุ่มปลูกพริกเกษตรริมโขง
ค่ะ
ตำบลบ้านกลางอำเภอเมือง
ค่ะ
จังหวัดนครพนมค่ะ
โอ้ ค่ะ
ถ้าใครเจอปัญหาโรคปัญหาพริกไม่ใหญ่ไม่โตก็
อืมคุยกันอ๋อค่ะรายการของเราต้องขอขอบคุณน้องณซาฟินะพรประธานนะคะผู้ที่มีสาระความรู้แบบเต็มอิ่มมากๆกับการได้มีโอกาสมาสนทนาในวันนี้ขอบคุณมากๆขอให้ประสบความสำเร็จทุกเรื่องนะคะสวัสดีค่ะ
พูดคุยกันในกลุ่มค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ
ท่านผู้ชมคะท่านผู้ชมสามารถติดตามรายการ Green Farm Variety ได้เป็นประจำนะคะทุกๆวันเสาร์ค่ะ เจ็ดนาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง สัปดาห์หน้าจะพาไปที่ไหนต้องติดตามชมกันนะคะวันนี้ดิฉันคงจะต้องลาจากท่านผู้ชมไปก่อนค่ะพบกันใหม่เสาร์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ